ถือแล้วพี่น้อง ถือแล้วครับ ครับสวัสดีครับพบกับ YouTube ช่องบาวนอชอนะครับเมื่อนี้ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่านะครับ เป็นแต่ว่ามันเป็นเบ็ด นี่ครับเป็นคันไม้ไผ่นะครับ ที่ไปใส่นี่แหละครับ นี่ละข้างหลังนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ เป็น ฝายเป็นห่วยน้องนะครับ เบิดเลยครับเท่านี้ นี่เบ็ดอยู่ยี่สิบหลังครับ พี่น้อง คันไม้ไผ่นะครับ นี่เบอร์เบ็ดกะบ่ได้ใหญ่ปานใดนะครับเนาะ โดยใส่เหยื่อหวกนะพี่น้อง ครับเห็นบ่ครับเหยื่อหวก ตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วนะป้าครับพี่น้องมันค่ำแล้วไปใส่เบ็ดกันครับผม ไปพอกันที่น้องครับผม หมากระเฮาดีดี พอยังไม่ใส่นี่ครับ พี่น้องมันแห้งไปแล้ว นะครับ ไม้โหดทักโอ้ย เป็นไม้น้ำแห้งพี่น้อง ปีนี้แห้งแล้งครับ น้ำเหลือน้อยครับพี่น้อง หัวที่มีตัวให้บอเดอร์นี่เด้อพี่น้อง ทั้งตะไคร่ ทั้งรอบนะครับหลาย อ่ะรุ่นกันเบิ่งครับพี่น้อง มีตัวบ่ ครับผมตอนนี้ก็คือ คงใส่บ่เบิดแล้วครับพี่น้อง น้ำมันแห้งนะครับ แล้วก็พร้อมทั้ง มันคำนะครับ เหลือเบ็ดอยู่ หาหลังครับพี่น้อง ใส่ไปสิบหาหลังนะครับเหลืออยู่หาหลัง อ่ะมายามเบิ่งมือแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม พบพอกันเนี่ยมาแรงครับพี่น้อง ยามเบ็ดกัน เบิ่งว่าเหมือนเฮาสีมานบ่นะครับ ที่มีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับไปครับไปยามกันครับ หลังแรกพี่ตัวครับพี่น้อง โอ้ มาตั้งแต่หลังแรกเลย มาตั้งแต่หลังแรกเลยครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ ตัวสวยๆครับ กระดิ่นเถอะ ตัวแรกแหงมันครับ ปลาคอ แสนงามครับ ปลาครับยามหลังต่อไป หกหกนะพี่น้อง มองร่องกระลาดชัน เลยละบัน ทางที่สองก็โดนครับพี่น้อง โอ้ยใส่ซ้ำๆกันเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนาะ มาแล้วครับตัวที่สอง ใส่ซ้ำๆกันเลย บ้าพี่น้องเปิดหัวสองลังแรก มาเป็นหมานครับ สองตัวแล้ว นะครับ ไปครับเราไปลุยกันต่อ ลังที่สามก็ยังอยู่ครับเงียบอลอน ลังนี้ ครับผมรุ่นก็ยังยาวไปครับผม โอ้ลังนี้เงียหายครับ เงียหายลังนี้ ขออยากใส่กันนะครับนะ ยังเงียบอยู่ครับ เออบติงเลยครับ สรุปคู่นี้ก็ได้สองแต้มนะครับ ตัวเตะสองลังแรกคุณนะครับพี่น้อง ได้ ปลาคอใส่ เอาใส่ปนนี่แหละครับ ตัวใหญ่เป็นไดนะครับกับเงี้ยหัว ครับจะได้ยังมาสอบมาเบิ่งกันกันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะบางสิมาอีกบ่ มาพอๆกันตอนเช้าครับพี่น้อง มาเบิ่งเบ็ดเฮานะครับ ไปครับไปยามกันครับ ถือแล้วพี่น้อง ถือแล้วครับ โอ้ มาแล้ว นึงครับ เดี๋ยวขออยากเก็บก่อนนะครับเนาะ ยังคือเก่าครับ คันโกงพี่น้องมีการแล้ว อืมลึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งกันนะครับเด้อ ตัวไข่อยู่พี่น้อง ตัวสมากล้วย มาแล้วแต้มที่สองครับสำหรับเสาร์นี้ อืมหลังนี้โดนแล้วครับพี่น้องเห็นหัวอยู่ เมื่อคืนก็ถืออยู่นะครับเมื่อคืนนี้ หลังนี้แหละครับ ยังมาเศร้ามากก็ถืออยู่คือเก่า ขออนุญาตลงไปเอากันครับ ตายบ่ เมื่อยจนบ่ดิ้น มันเมื่อยจนบ่ดิ้นครับ หลังนี้ก็ถือครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ถือคือกันนี่เมื่อคืนนี้ในหลังอีหลังนี่แหละครับ ยังมื่อเช้ามากก็ถือคือกัน โอ้มันนะครับหมองนี้แสดงว่าปลาหลาย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากันครับ เป็นปลาดุกครับ ปลาดุก ตัวงามเลย เกือบหลุดนิดเดียว ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง มาเบิ่งปลารวมที่เราได้นะครับถึงกลางคืนแล้วก็ยามมื้อเช้านะครับ อันนี้เป็นปลาที่เราได้ยามคืนนะครับสองตัว บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ใส่ปน อันนี้เป็นปลายามมื้อเช้าเดี๋ยวผมเทให้เบิ่งนะครับ ปลาดุก นะครับปลาคอหาตัว บวกกับปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับ นี่ปลาดุก ยามมื้อเช้าได้ทำแต้มสวยๆนะครับปลาคอยามมื้อเช้า แต้มไข่เนี่ย สรุปครับเบ็ดสิบห้าลังได้ปลาหกตัวนะครับ เป็นปลาคอหาตัวปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ อ่ามันมันครับ ครับผมพี่น้องก็ถือว่ามันอยู่เนาะครับเนาะได้มาหกตัวนะครับ กับเบ็ดสิบห้าลังนะครับจริงๆเอาไปยี่สิบลังนะครับมันใส่บ่เบิดนะครับมันไม่มีหม่องใส่แล้วมันคำน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่จังพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆนะครับช่องบ่าวนอช่อนะครับขอลาไปก่อนครับ พี่น้อง สวัสดีครับ